อันหมู่นั้นมาแต่โดนแล้วบ่ จื่อบ่ได้เด้นี่ พวกเจ้า 1 2 3 4 5 นั่น ฮะ วาริน เนาะ ได้มาได้จักมื้อล่ะหึ <laughs> อุบลพุ้นน่ะ เอา พวกเจ้าแล่นมาหยังพี้ หลวงตาสิน สิ้นคิดก็มีอยู่พุ้น <laughs> อยากไปเห็นซื่อๆ ไปเมือซั่นเห็นแล้วก็เลย <laughs> อยู่พุ้นเพิ่นหังกว่าเฮาตั๊ว ฝึกอยู่นำพุ้นก็ดีคือกันนั่นแหละ อยู่พุ้นล่ะ <laughs> ฝึกหม่องใดก็เพิ่นก็ให้หยุดคิดคือเก่านั่นแหละ หม่องที่จบมันนั่นน่ะ คนเฮาส่วนมากเป็นทุกข์ก็เพราะว่าความคิด บ่ว่าสิได้ยินเรื่องใดก็ซ่าง มักนำเก็บมาคิดเด้ คิดให้มันเป็นไปได้ดังใจเจ้าของ คิดให้มันเป็นจั่งซั้น ให้มันเป็นจั่งซี้ คิดให้มันถูกใจเจ้าของนั่นเอง ก็ทุกข์นำอันนั้นแหละ ทุกข์นำความคิด <coughs> คิดอยากได้กับคิดอยากเป็น สองอย่างนี่แหละ ได้ยินเห็น ได้ยินได้ฟังเรื่องใดก็ตาม จับเข้ามาคิดปั๊บโลด นี่คือความเคยชินของคนทั้งหลาย เห็นอันใดก็ซ่างคือกัน เก็บเข้ามาคิดโลด คิดให้มันมี ให้มันเป็นตามเจ้าของอยากให้มันมี มันเป็นนั่นเอง แหละ คนเฮามันก็เลยทุกข์เพราะว่าความมีกับความเป็น อยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็นนั่นแหละ อยากให้มันเป็นไปดังใจที่เจ้าของอยากให้มันเป็นนั่นเอง แล้วก็ทุกข์ปังหั้นแหละ หลายๆ คนไปต่อท่อลำเลียง ไปทอดสะพาน ให้สิ่งต่างๆ เป็นไปได้ดังใจที่เจ้าของอยากให้เป็น อยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น มันก็เลยทุกข์เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ ในขณะที่เฮาคิดอยู่ เฮาย่อมก่อเกิดอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจบ่พอใจเด้ พวกเจ้าฟังดีๆ เด้อ ก็ในความคิดที่เฮาคิดเรื่องที่เขาเว้ากันมา เรื่องนั้นเรื่องนี้ ที่ได้เห็นเรื่องใดก็แล้วแต่ เป็นเรื่องเป็นราวที่ได้ยินได้ฟังได้เห็นได้รู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ พวกเฮาสิคิด คิดแล้วก็ก่อเกิดความรู้สึก เกิดความรู้สึกพอใจกับบ่พอใจ ความรู้สึกอันนั้นแหละเป็นตัวภพเด้อ ภพได้เกิดขึ้นแล้ว การเกิดในแนวทางพุทธศาสนาบ่แม่นว่าเกิดออกจากท้องแม่ บ่ได้แปลว่าเกิดส่ำนั้น อันนั้นมันเกิดโดยกายมันชาติแล้ว แปลว่าเกิดแล้วชาติ อันตัวนั้นเป็นชาติเป็นชรามรณะต่อไปแล้วอันนั้น จากก่อนเฮาที่สิเกิดโดยไปถือกำเนิดชาติ พวกเฮาไปทอดสะพาน ไปต่อท่อลำเลียง ให้เรื่องราวต่างๆ ไหลเข้ามาเกิดเป็นอารมณ์ความรู้สึก ในความพอใจและบ่พอใจ บ่ว่าสิเป็นเรื่องของคน คนเฮ็ดจั่งซั้น คนเฮ็ดจั่งซี้ แบบนั้นแบบนี้ ที่มันบ่เกี่ยวกับเจ้าของ แม้นมันเกี่ยวก็ซ่าง ไปปรุงแต่งขึ้นมา เกิดความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจสองอย่าง ภพเป็นแบบนี้เด้อ ภพ <coughs> ถ้าพอใจ แต่ว่าถ้าเป็นพอใจแบบความของโลกโลก มันก็ไปเกิดอบายภูมิคือเก่าเด้ อันบ่พอใจนี่ก็อบายภูมินรกเลยละ อันนี้ตัวเจ็บหนักเลยตัวนี้ <coughs> ถ้าพอใจเรื่องของธรรม ในความพอใจเรื่องของธรรมะ เรื่องการให้ทาน รักษาศีล สวดมนต์ภาวนาก็แล้วแต่ ความพอใจตัวนี้เป็นไปด้วยความไม่เบียดเบียนเนี่ย ทำร้ายให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์ ความพอใจตัวนี้เพิ่นนำไปเกิดสู่สุคติภพ เรียกว่าสวรรค์เป็นต้น สวรรค์และมนุษย์เป็นต้น อันนี้ แต่ว่าถ้าความบ่พอใจ บ่พอใจเรื่องใดก็ซ่าง นรกล้วนๆ เจ็บ ส่วนมากเฮาน่ะเป็นผู้ไปต่อความคิดเข้ามาจากสิ่งที่เห็น เรื่องราวต่างๆ สิ่งที่ได้ยินต่างๆ ก็คิดปรุงแต่งไปก็เกิดความรู้สึก เฮ็ดจั่งใดเฮาสิดับความรู้สึกอันนี้ได้ นั่นแหละ ยังบ่ทันเข้าใจคักปานใด สมมุติว่าเฮาตายในขณะที่มีอารมณ์ความรู้สึกในความไม่พอใจเด้อ ที่มีอารมณ์ความรู้สึกใจ หัวใจวายเฉียบพลันตายในขณะนั้น ปั๊ว นรกเลยเด้นั่น ร่างกายมันบ่ได้รู้เรื่องกับพวกเจ้าเด้ มันบ่รู้เรื่องกับเฮาเด้ อะไร จั่งว่าอันนี้แหละ การเกิดโดยทางธรรมมันเกิดอีก อันนั้นมันเป็นชาติแล้ว อันที่พวกเฮาเข้าใจว่า ลูกอีนั่น ลูกผู้นี้ จั่งซี้นะ เกิดตัวนั้นเป็นการเกิดโดยวัตถุธาตุขึ้นมาพร้อมแล้ว เป็นชาติ เป็นชรา เป็นมรณะต่อไปอีกแล้วอันนั้น แต่เฮ็ดจั่งใดเฮาสิหยุดการเกิดเลย หยุด บ่ให้มันไปปรุงแต่งให้เกิดความพอใจและบ่พอใจ เนี่ย ฉะนั้นมันก็มีวิธีอยู่นั่นเอง วิธีเฮาก็คือ พยายามดึงมาอยู่กับลมหายใจดุๆ ทำให้บ่อย ทำให้มาก ทำให้ชิน พยายามระงับดับความคิดจากการได้เห็น จากการได้ยินนะ ได้กลิ่นจั่งซี้ พยายามระงับตัวนี้ ก็เลยหาวิธีเพื่อสิหยุดมัน ลมหายใจนั่นแหละ สำหรับคนที่ว่าบ่อาจสามารถที่อยู่กับลมหายใจโดยรู้สึกตัว ก็แค่กับลมบ่ได้ ก็ต้องมีตัวหนึ่งกำกับความคิดไว้ ก็คือพุทโธนั่นแหละ เอาคำภาวนานั่นล่ะมาเป็นตัวคิดแทน คิดนี่เป็นคิดเดียว เรียกเป็นเอกะ แปลว่าหนึ่ง จิต คือคิดนั่นแหละ มีความคิดเดียวให้เกิดแนบแน่นิ่งอยู่ในอารมณ์เดียว นี่ให้อยู่จั่งซี้ แล้วมันสิละความคิดอันอื่นจากการได้เห็น การได้ยินได้ฟัง เรื่องราวต่างๆ มันสิละความคิดพวกนั้นออก มันสิเหลือแค่คิดเดียว คิดนี่เป็นคิดดี คิดนี่เป็นสุคติภพ ถ้ามันตายในขณะที่คิดถึงพุทโธก็ดี มันบ่ได้ทำลายเบียดเบียนไผเด้นี่ พุทโธบ่ฮักไผบ่ซังไผเด้นี่ จั่งว่าหลายๆ อย่างที่พวกเฮาต้องทำความเข้าใจ ตั้งใจฟังแล้วทำความเห็นให้มันตรง ตรงกับความคิดเจ้าของ นี่เว้าเรื่องความคิด เว้าเรื่องจิตละ อันนี้เว้าเรื่องจิตตภาวนาละนี่ จิตตะ ความคิด ภาวนา แปลว่า ความคิดที่ทำให้เกิดภพ ภวะนี่ หน้านี่ จิตทั้งหลายที่มันผ่านภพ เที่ยวเวียนว่ายเกิดดับ เกิดดับ เกิดดับ อยู่จั่งซั้น เฮาบ่รู้ นี่คือความละเอียด นี่คือกลไกของการทำงานของคำว่า จิตติดที่ไหนไปเกิดที่นั่น ไปว่าหยัง เพราะว่ามีอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจ มันเลยกลายเป็นภพ เฮาได้ยินได้ฟัง นี่เรื่องในปัจจุบัน ที่นี่แม้กระทั่งว่าเรื่องในอดีตก็ซ่าง เรื่องในอดีตที่เฮาคิดขึ้นมาปั๊บ ปรุงแต่งต่อเด้ ปรุงแต่งต่อนี่เห็นบ่ล่ะ ฟังดีๆ คิดเรื่องอดีตปึ๊บ นึกปรุงแต่งต่อ อยากให้มันเป็นไปได้ดังใจของเจ้าของเอง คิดไปคิดมาล่ะ พอใจมั่ง บ่พอใจมั่ง นี่เห็นบ่ สองอย่างนี่ภพเด้อ ขนาดอดีตมันยังมา ที่จริงแล้วถ้าเฮาคิดถึงอดีต อนาคตก็อยู่นำกันล่ะกับอดีต อนาคตกับอดีต อดีตกับอนาคตคือสิ่งเดียวกันเด้อ ทุกอย่างมันเกิดจากสัญญา คือความรู้สึกที่จำได้หมายรู้ หรือความรู้สึกอันเก่าๆ ที่มีมาในอดีต มีทั้งความพอใจและไม่พอใจสองอย่างนี่แหละ แล้วเฮาสิมาปรุงในปัจจุบันนี้ เฮาคิดว่าในปัจจุบันนี้ คิดไป คิดไป เฮ้ย สมมุติว่าผู้เป็นตาซัง ตั้งแต่กี้บ่มีปัญญาสู้เขาได้เนาะ ถืกผู้เป็นตาซังเด้ คิดไป คิดไปนี่ ปรุงแต่งเรื่องเกิดความรู้สึกนี่ หุ้ย ใครกูเฮ็ดจั่งซั้นซะตะกี้ ก็ว่าเด้ นั่นแหละความโกรธเกิดขึ้น ไปนำเอาของเก่ามาคิดนะ เป็นจั่งซั้น ส่วนมากก็สัญญาทั้งเบิดนั่นแหละที่เอามาคิด อนาคตบ่ทันได้เกิดดอก คนเอาสัญญามาคิดแล้วเกิดเป็นอนาคตได้ ก็เลยบอกว่าอดีตกับอนาคตคือสิ่งเดียวกันเด้อ ถ้าพวกเจ้าเข้าใจว่า ทำความเข้าใจว่าไม่มีกาลไม่มีเวลาเนี่ย อากาลิโกนี่ ตลอดเวลานี่ อากาลิโกนี่ มันบ่มีกาล บ่มีเวลา บ่มีอดีต บ่มีอนาคต แม้ปัจจุบันก็ยังบ่มีสุดด้วยซ้ำ แต่ว่าเอามาเว้ากันว่าปัจจุบันขณะนี้ซื่อๆ เด้ ผู้เขาเจ้าวางแล้วบ่มีอดีต บ่มีอนาคต แม้กระทั่งปัจจุบันก็บ่มี มีก็มีอันสมมุติซื่อๆ เด้น่ะ วิมุตติบ่มีแล้วเด้ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิพยายามลดละสิ่งที่คิด ต่อต้นกำเนิดของการเกิดคือการคิด นี่เว้าภาษาง่ายๆ ถ้าสิเว้าภาษาบาลีมันสิเข้าใจยาก มโนปุพพัง มโนธัมมา มโนเสฏฐา มโนมยาเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากใจ เขาว่า ใจมันหยังอีก แปลไปอีกบักหลายอันหลายอย่างเด้ สำเร็จได้โดยใจ ถูกทำลายก็ทำลายกับใจ สำเร็จกับใจ ตั้งต้นการเกิดหรือบ่เกิดกับใจเนี่ย หรือว่าเอาความคิดซะมันง่ายๆดี พวกเจ้าอยากรู้จักว่าความคิดมันเป็นโตจั่งใด พวกเจ้าก็คิดฮอดเฮือน คิดฮอดเฮือนเดี๋ยวนี้ นั่นแหละภพเป็นดุจดังผืนนาคือเฮือนพวกเจ้าเดี๋ยวนี้ ตัวจิตพวกเจ้าสิไปเกิดคือตัวจำของพวกเจ้าน่ะ สัญญาเวทนาสังขารวิญญาณอันละจิตก็ดี อันเดียวกันนั่นแหละ หรือจิตหรือใจนี่ใช้ศัพท์เดียวกัน นั่นแหละเป็นตัวเดียวกัน <coughs> เพียงแต่ว่าเป็นกลไกเว้าแยกแยะออกมาซื่อๆ นั่นแหละ คิดฮอดเฮือนปั๊บเห็นโลด ตายตอนนี้ปั๊บก็ไปเฮือนนั่นแหละซะก่อน แต่ว่าอารมณ์ความรู้สึกสิเป็นตัวแบก ตัวแยก ตัวแบ่งภพพวกเจ้าอีกทีหนึ่งเด้ พวกเจ้าห่วง โอ้ย บ่กัด บ่ปัด บ่กวาดเฮือนกูเลย บ่แล้วนั่นนี่จ่มอยู่หั่น นั่นความไม่พอใจเกิดขึ้นแล้ว เมื่อความไม่พอใจเกิดขึ้นก็ภพดึงเลย วึดไปตามภพเลย นรก จักว่าล่ะ ง่ายๆ อันไปนรกนี่เนาะ จั่งซั้น จึงบอกว่าแต่ละคนนี่ ในขณะนี้พวกเฮาที่เห็นกันอยู่เดี๋ยวนี้ ความคิดเกิดขึ้นได้ตลอด ได้ยินได้ฟังกันอยู่เดี๋ยวนี้ ความคิดก็เกิดขึ้นได้ตลอด เนี่ย ทีนี้แม้สิ่งที่บ่เห็นแวบหนึ่งพวกเจ้าก็จับมาคิดให้เป็นเกิดเป็นภพเป็นชาติได้ อย่างเช่นว่า คือจั่งพวกเฮาเอาง่ายๆว่าคือจั่งสวดมนต์อยู่นี่ เฮาสิเห็นสิ่งหนึ่งแวบๆ นะ อยู่ในหางตาเฮานั่นล่ะ อาจจะ โอ้ เทวดาบ่ ไผน้อ นี่ แล้วก็คิดหาเหตุผลของมัน คิดหาเหตุผล คิดหาว่า แม่นผู้ใดน้อ เขามาหยังน้อ มาเอาบุญบ่ เจ้ากรรมนายเวรบ่ เทวดาบ่ โมทนานำกูบ่ พวน เห็นว่ามันออกไปไกลแล้วเด้นั่นน่ะ มันบ่จ่อในบทสวดมนต์เด้ ถ้ามันจ่อในบทสวดมนต์ จิตรวมได้ มันก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นใน เป็นอุปจารสมาธิเด้ จิตมันรวมได้ในระดับขั้น 2 หรือขั้น 3 ฌาน 3 ว่าง่ายๆ มันรวม มันสิตัดอันนี้ มันสิตัดอันที่เฮาเห็นอยู่ปัจจุบัน ที่เฮาได้ยินได้ฟังในปัจจุบันเนี่ย มันสิตัดออกปึ๊บ แล้วเกิดกลายเป็นคือจั่งมีรูปพระสงฆ์องค์เจ้า เอาอันใดอันหนึ่งมาให้เฮา เฮาสิเดมือเอาเลยเด้ จักว่าล่ะ นี่มันเซาสวดมนต์ก็มีเด้อ เซาสวดมนต์ก็มี เดเอาปั๊บโลดนี่ พอแต่เดมือออกไปนี่ รู้จักบ่ จิตไม่ได้ตั้งมั่นในความสงบอันเป็นอุเบกขาแล้ว มันไปเดเอามือ สมมุติว่าพระเพิ่นเอาพระธาตุให้จั่งซี้ พระธาตุเสด็จนี่วาบขึ้นมาเลย นี่มันตัดออกจากนี่แหละ มันไปอีก คือจั่งมันอยู่อีกมิติหนึ่งแล้ว แต่ว่าอยู่หม่องเก่านั่นแหละ เดมือเอาจั่งซี้ปั๊บ พอแต่เดมือเอามันบ่มีหยังติ วืบขึ้นมา แล้วก็ยังนำมาคิดอีกบักโดนเด้ บ่ได้เข้าใจเด้ ว่านั่นน่ะ สิ่งนั้นถูกหลอก จิตเฮาเองนั่นแหละ หลอกเฮาเอง มันอิหยังดอก หลอกว่าผู้นั้นเป็นจริง ผู้พระอริยะเจ้าองค์นั้นเอาพระธาตุมาให้ ถูกหลอกเด้ เฮาหลอกเฮาเองเด้นะ บ่แม่นไผเด้ เฮาเดมือเอาปึ๊บ มันก็เลยออกจากความตั้งมั่นความสงบอันเป็นอุเบกขา ในขณะที่เฮาสวดมนต์มันก็เป็นอุเบกขาแล้วเด้ จิตเป็นหนึ่งแล้วเด้ ตั้งมั่นแล้วเด้ นั่นแหละจั่งว่าหลายๆอย่างมันที่มันเกิดขึ้น เคยเป็นมาแล้วล่ะ จั่งเว้าให้ฟัง ตะกี้ข้อยสวดมนต์ ข้อยสวดเร็ว ค้ำใส่เลย เปิดหนังสือใส่พร้อม ไหลลึดๆๆๆไปก็เป็น คราวเดียววึบไปหม่องใหม่พุ้นนะ ก็เข้าใจว่าอยู่หม่องใหม่นั่นเป็นของจริงอีกเนี่ย โอ้ กว่าสิตั้งมั่นได้ กว่าสิรู้เท่าทันว่าเฮาไปนำสิ่งเก่าๆที่เฮาไปเห็น แม้ก็เลยเอิ้นว่าประเภทนั้นน่ะมันบ่ต่างจากฝันดอก อย่าเอาความฝันมาคิดต่อ แต่เอาความฝันมาเกิดเป็นภพเป็นชาติได้คือกันน่ะ และหูได้ยินแว่วเสียงหยังก็แล้วแต่ ที่นี่เสียงสวดมนต์จากท้องฟ้าก็มี จากภูเขาก็มี จากถ้ำก็มี หรือว่าเสียงฆ้องเสียงกลองก็ซ่าง เฮาบ่ต้องคิดต่อ มุยมาเรื่อยๆของมันนี่ ดังเป็นก้อง เป็นกังวานกังวานมาดอก แนวจั่งซั้น เสียงฆ้อง เสียงกลองที่เขาเจ้าตีนำถ้ำนำผาในภูเขา อันนี้ ถ้าเฮาสักแต่ว่าได้ยินปุ๊บ รีบเข้าลมหายใจโลด ว่าอย่าไปปรุงแต่งต่อว่ามันเสียงหยังน้อ แล้วเดินตามหาเด้ หลายอย่างเด้ที่ประสบพบมานี่ แต่ว่าเว้าให้ฟัง เพื่อผู้ใดเจอซื่อๆว่ามันคือหยัง บ่ต้องไปหาเหตุผลมัน มันบ่คือหยัง หยังอย่างมันถูกหลอก มันคืออุปจาระ สิ่งที่อุบัติขึ้นมาหลอกให้เราออกจากความตั้งมั่นในความสงบ อันเป็นอุเบกขาเด้อ เนี่ย พวกเจ้าเอาดีๆ พวกนี้ มันเนียนๆ มันละเอียด แล้วมันก็คือของจริงพร้อม เฮาก็เข้าใจว่าจริงพร้อม เดินจงกรมตะกี้มี ตอนนั้นก็สิไปอยู่อันลานนมสาว ผาเสวย ตอนนั้น เดินจงกรมอยู่พระลานหินนั่นแหละ เขาเดี๋ยวมีกองไฟหนึ่งอยู่ไกลๆพุ้นล่ะ มีกองไฟเด้ เป็นกองไฟคือคนดังไฟลุกบึ้มๆพุ้นล่ะ หางบ่ใหญ่คัก เป็นคือแค่คนดังไฟฝิงนี่แหละ ก็เหลียวเห็นอยู่ ต่อมายับใกล้เข้ามา ยับใกล้เข้ามาเด้ พอดีกับล้าขา ก็เข้าใจว่ามันเป็นคนอีหลี ก็ย่างไปล่ะ ก็สิไปหาเขานั่นแหละ ความหมาย เพื่อให้เขาต้มน้ำให้ หยังไปจั่งซั้นแหละ ความคิด นี่เห็นบ่ ความคิด อยาก คณะหาเขามีน้ำต้มนะ ย่างไปเท่าใดก็บ่ถึง ไกลออก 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 ไกลออกไปเรื่อย กว่าสิได้สติฟื้นขึ้นมาได้บ่แฮงเด้ เนี่ย เฮาเข้าใจว่าเป็นคนอีหลี สงสัยเฮาอยู่ที่สูง เฮาเหลียวไปที่ต่ำ มันเลยคือไกลมั้ง มันเลยยืดออกมั้ง พุ้น ตั้งแต่ย่างไปเป็นกิโลล่ะ กว่าสิดึงตัวเองขึ้นมาได้ โอ้ย เนี่ย จั่งซั้นก็เลยกลับขึ้นมาสู่ลมหายใจได้ นะ มันออกไปไกลแล้วเด้นั่นน่ะ ความตัวนี้ นะ จั่งว่าบาดนี้เฮาไปนำสิ่งต่างๆ ออกมาคิด มานึก มาปรุง มาแต่งให้มันเป็นไปตามที่เจ้าของเข้าใจ เข้าใจว่าเป็นหูทิพย์ตาทิพย์ เข้าใจว่าเป็นอิหยังก็แล้วแต่ เข้าใจว่าเป็นภูมิเทวดา รุกขเทวดา หรืออิหยังก็นั่นแหละ ล้วนแล้วแต่ว่าเฮาถูกหลอกออกจากความตั้งมั่นในความสงบ อันเป็นอุเบกขา อุเบกขากับปล่อยวางก็เดียวกันนั่นแหละ เฮาบ่ปล่อย เฮาบ่วาง เฮาไปนำสิ่งเหล่านั้นมาคิด มันเลยบ่อุเบกขา มันเลยบ่วาง ตอนนั้นน่ะ อยากให้มันเป็นไปได้ดังใจ อยากให้มันเป็นไปดังที่คิด เนี่ย นี่แหละ มันบ่ปล่อย มันบ่วาง เดี๋ยวจั่งว่าเว้าให้ฟัง สิเว้าไปเรื่อยๆดอกว่าแต่มันคิดออก แล้วแต่มันสิคิดออกอันนั้น แล้วแต่มันสิเป็น เพื่อให้ทุกคนเข้าใจบัดนี้ แม้กระทั่งความฝันของคนยังเป็นทุกข์ได้เด้ นอนอยู่เฮือนคักๆ ไปฝันว่าเครื่องบินตกใส่เฮือนเจ้าของ หรือว่าฝันว่าแข้วหล่อน ก็เลยว่าตามตำราว่า นั่นเห็นบ่ มันเชื่อออกไปนอกเรื่อง สิเสียของรัก โอ้ย เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ คิดยากเลย เป็นทุกข์แล้วเด้นั่น แล้วเด้นั่น ไปหาหมอผู้นั้น ไปหาหมอผู้นี้ ไปหาหมอผี หมอไสยศาสตร์นั่นแหละบัดนี้ ยิ่งเข้าไปในวังวนพวกนั้น เขายิ่งซ้ำเข้าไปเลยเด้ อุ้ย บ่ผู้นั้นสิตาย ผู้นี้สิตายเด้ ถ้าเจ้าบ่เสียเคราะห์สะเดาะเคราะห์เด้อ นะ จัดแต่งหมากพลูมา อันนั้นนี่มา เฮ็ดกระทงกระเทงมา เงินมา 900 เนี่ย มันไปหั่นเด้ ที่จริงแล้วความบ่สบายใจ พวกเจ้าไปนำแค่ภาพฝันมาคิดนึก แล้วก็เกิดความบ่สบายใจเอง เห็นบ่ บ่สบายใจเอง บัดนี้ไปหาเขาแล้ว แค่เขาเว้าว่าจั่งซั้น เขาเฮ็ดจั่งซั้น ก็ความคิดของพวกเจ้าว่าสบายใจแล้ว กูได้เสียเคราะห์ กูได้สะเดาะเคราะห์แล้วกู แท้จริงมีแต่ความคิดเด้ ปรุงแต่งให้มันเปลี่ยนไปทั้งเบิด พากันเข้าใจดีๆโลด ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาไปนำมาคิดเอง บ่ว่าจากการเห็น จากการได้ยิน จากการได้ฟังเรื่องราวหยังต่างๆ ประเภทภาวนา ที่เขาเจ้าจิตตั้งมั่นได้เร็วแน่ เข้าสู่ขั้นอุปจาระได้เร็วแน่นี่ อู้ย หังเป็นตาเชื่อเด้ แสงสว่างจ้ามาเห็นหุงเบิดทีปเบิดแดนพุ้นเด้อพวกเจ้าเอ๋ย ที่จริงถ้าเฮานึกคิดว่าปุ๊บ นั่นคืออะไร หรือว่าแสงหยัง ดาบ่ แสงเพชรบ่ แสงแก้วบ่ แสงนั่นแสงนี่บ่ ปุ๊บนี่ ถูกหลอกออกจากความตั้งมั่นในความสงบอันเป็นอุเบกขา พวกนี้นะ นี่คือให้ทำความเข้าใจตัวนี้ บ่ได้ให้ไปความสำคัญในแสงอันนั้น มันแจ้งหุงเห็นหุงได้อีหลีนี่ ปานสปอตไลท์มาล่ะ หังปานสปอตไลท์แจ้งมาเลย หังบ่แม่นแบบแยงมาคือไฟฉายเด้ มันเป็นคือลูกแก้วบักใหญ่ส่ำฟุตบอล แจ้งไปเบิดทีป เห็นต้นไม้ยอดไม้ต้นไม้ปลายไม้ภูเขาหน้าพุงหน้าผาเห็นเบิด เห็นอยู่แต่ว่าเฮาบ่คิด นี่คือสิ่งสำคัญ เข้าใจบ่ เห็นอยู่แต่ว่าบ่คิด เฮ็ดจั่งใดมันสิเซาคิดได้ อยู่ในลม เหลียวเบิ่งคือกัน แต่ว่าบ่ออกจากลมเท่านี้ อยู่ในลมเลย ได้ยินเสียงโหยหวนก็คือกัน เสียงผี ถ้าเฮาสิว่าให้ซื่อมัน เสียงวีด เสียงมันกรีดร้องเจ็บแก้วหูพุ้นเด้ บ่ธรรมดาเด้ แต่หาเฮาบ่คิด บ่เจ็บ บ่ปวด บ่เป็นหยัง แต่หูยินอยู่ มันสิเป็นวีดวีดอยู่ไกลๆ ถ้าเฮาคิดปั๊บ คือจั่งเฮาไปทอดสะพาน ดึงมันเข้ามาใส่หูเฮาใกล้ๆ คักๆ นี่เด้ บ่ธรรมดาเด้ นั่นแหละ จั่งว่าแต่ละคน ถ้าเฮาแค่เห็น แค่ได้ยิน แค่ได้กลิ่น กระทบทางร่างกาย รู้สึก คำว่ารู้สึกทางกายอาจจะเป็นขนหัวลุก ขนหัวตั้งดี ลุกก็ลุกไปติ ให้มันรู้สึกซื่อๆ อย่าคิด ถ้าคิดปั๊บ มันสิว่าเจ้ากรรมนายเวรบ่ ผีบ่ อันนั้นบ่ อันนี้บ่ สารพัดเด้อ ถูกหลอก เข้าใจว่าตัวเองนั่นแหละหลอกตัวเอง ความคิดตัวเองน่ะหลอกตัวเองให้ออกจากความตั้งมั่นในความสงบ อันเป็นอุเบกขา อุเบกขากับปล่อยวางอันเดียวกันนั่นแหละ มันบ่ปล่อยบ่วางตัวนี้ แสดงว่ามันคิดอยู่ มันอยากหาซื่อมัน มันอยากนั่นอยากนี่อยู่นี่ ในขนลุก ขนหัวลุก แม้กระทั่งเนื้อกระตุกก็เป็นเด้ มีเบิด คือไฟช็อตนี่ก็มี แตกปัวออกจากมือเจ้าของก็ยังมี นั่งสมาธิตะกี้นั่งแบบนี้ ตอนเฮาฝึกใหม่จังนี้ แตกปัวออก ฟง คิดหาได้บัดนี้ โอ้ กว่าสิเข้าใจได้บ่ธรรมดา จั่งว่าหาวิธีมาให้พวกเฮาทำความเข้าใจเอาง่ายๆ ซะ อิหยังก็แล้วแต่นี่ ทุกคนกลับมาสู่ลมหายใจนั่นแหละ ผู้คน คนที่อยู่ลมหายใจโดยปราศจากความคิดบ่ได้ก็เอาพุทโธคิดแทนเอา หายใจเข้าพุท หายใจออกโธเอา ควบคุม เดี๋ยวมันสิค่อยๆ ว่าง ค่อยๆ คลายไปเองดอก และมันสิเห็นหยังก็ซ่าง อย่าไปคิดว่ามันเป็นจริง แม้นการเห็นมันก็เห็นจริง แต่ว่าเรื่องไม่จริงเด้ เพราะว่ามันสิเห็นจริง แต่ว่าเรื่องบ่จริง ที่พวกเจ้าเข้าใจว่ามันจริง พวกเจ้าไปคิดให้มันเป็น เข้าใจบ่ มันถูกหลอกออกจากความตั้งมั่นในความสงบ อันเป็นอุเบกขา นี่แหละ ให้ฟังดีๆ มันบ่ปล่อยวางเด้ เห็นหยังมันก็ดึงเข้ามาคิดเบิด ได้ยินเสียงหยังก็ดึงมาคิดเบิด เสียงเทศน์พระพุทธเจ้าทั้งฟ้าก็หูยินเด้ เฮาก็หูยินอยู่ แต่ว่าเฮาบ่คิดตามเลย เนี่ย บ่คิดตาม สิ่งนั้นก็สิตึกเนียนที่สุดเลยคือบุคคลที่เฮาเคารพ เนียนที่สุด พระพุทธเจ้า หรือพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งที่ในพุทธกาล เพิ่นสิเว้าเสียงออกมาดอก แต่ว่าอย่าไปเชื่อเด้ว่ามันแม่น อย่าไปเชื่อเด้ เพิ่นมาแสดง ไอ้เดินจงกรมให้เบิ่งจังซี่ เฮาก็เบิ่งซื่อๆ เห็นซื่อๆ อย่าคิดตาม อย่าเฮ็ดตาม เทศน์ไปเทศน์มาน่ะ ออกนอกแนวเด้อ สิบอกให้เด้อ เนี่ย คนบ่ทันเคยเจอ บ่ทันรู้จักดอก คนบ่เคยเจอนี่ นั่นแหละ หลายอย่างหลายสิ่งแท้ที่จริงแล้ว ทั้งเบิดนั่นน่ะ ก็คือว่า เขาหลอกเฮา หรือใจเฮาเองน่ะหลอกเฮา เฮาปล่อยวางบ่เป็น เฮามีแต่ดึงเข้ามาคิด เฮามีแต่ดึงเข้ามาคิด ให้มันเป็นไปได้ ให้มันเป็นแบบนั้น ให้มันมีแบบนี้ เฮาดึงเข้ามาคิดเอง เฮาเลยออกจากความสงบเอง เฮาเลยออกจากคำว่าอุเบกขา เฮาเลยบ่ปล่อยวาง เข้าใจบ่ล่ะ เฮาบ่ปล่อยวางจักอย่าง ลืมเด้ ว่าจิตติดที่ไหนนั่นน่ะ ย่อมไปเกิดที่นั่น หรือไปอาศัยสิ่งนั้นสิ่งนั้นเด้ ในภพในจักรวาลอันนี้ โอ้ย ถ้าพวกเจ้า ถือว่าโดยที่มันเป็นจริงก็ซ่าง หรือพวกภูมิเทวดา รุกขเทวดา หรืออากาศเทวดา พรหมอิหยังก็แล้วแต่ สิเป็นสวรรค์ สิเป็นวิมานอิหยังต่างๆ เบิดทุกอันทุกอย่าง แต่ว่าอริยะเจ้าผู้เพิ่นปล่อยวางได้แล้ว เพิ่นบ่ติดจักหม่องเด้ จิตอยู่โดยลำพังเด้ สุญญตวิโมกข์ จิตนี่อยู่โดยลำพัง อยู่โดยลำพัง บ่ได้อาศัยสิ่งใดสิ่งหนึ่งเด้ บ่เข้าไปติดอันใดอันหนึ่งเลยเด้ ทั้งๆ ที่มันมีอยู่ อันนี้แหละ พวกเฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาสิเป็นแบบนั้นได้ มันบ่ได้ไปดับแล้วไปอยู่สวรรค์วิมานอันใดเด้ ดับความคิดตัวนี้ อยู่โดยลำพัง บ่สนใจให้ค่ากับสิ่งที่เห็นจักอันจักอย่างเลย มันก็บ่ติด มันก็บ่ไปซั่นตั๊ว มันก็บ่มีภพไปซั่นตั๊ว ภพเป็นดุจดังพื้นมาที่เกิดแห่งจิตเด้ ที่เฮาไปติดนั่นเอง คิดฮอดเฮือน นั่นแหละ ก็ไปอยู่ในเฮือนล่ะซะก่อน ใจบ่ล่ะ นั่นแหละ จั่งว่าเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆ แต่ละคน แต่ละคน นั่น สร้างฐานที่ตั้งให้มั่นคง ให้มันแน่นหนาถาวร สร้างฐานมัน ฐานคืออานาปานสติ คือลมหายใจนั่นเอง แล้วก็ผู้ใดมีตัวซอย พยายามสร้างตัวช่วย ตัวช่วยดีที่สุด ซึ่งเป็นตัวปลุกสติได้ดีที่สุด ซึ่งเป็นตัวทำให้รู้สึกตัวได้ดีที่สุด อีกตัวหนึ่งคือการเอาอาการปีติมาไว้อยู่ในระหว่างกลางหน้าผากนี่เอง ที่พวกเฮาแนะนำกันว่าคือจุดอุณาโลม เวลาใดก็ซ่าง สำหรับคนฝึกได้แล้ว ที่เฮาอยู่ในลมหายใจ แล้วมีอุณาโลมเกิดขึ้น คืออาการนิ่มๆ นวลๆ ระหว่างกลางหน้าผากเกิดขึ้นปึ๊บ เวลาใดก็ซ่าง ถ้าอันนี้หายไป หมายถึงความนิ่มนวลระหว่างกลางหน้าผาก อาการปีตินี่หายไป นี่เฮาออกจากฌานแล้ว ไม่ได้ตั้งมั่นในความสงบแล้ว เฮาไปคิดถึงผู้นั้นผู้นี้ ไปมีความพอใจและไม่พอใจกับบุคคลผู้นั้นผู้นี้ สัตว์ สิ่งของ เรื่องราวต่างๆ แล้ว ตัวนี้ พอตั้งแต่ตัวนี้หายไปปุ๊บ สติมันก็กลับคืนมา อ้าว นั่น มึงไปหาเกิดแล้วน้อ นี่ ก็ดึงปั๊บขึ้นมา เหลือบตาเบิ่งปลายจมูก หายใจเข้าบาดเดียวมันก็เป็น มันก็คืนมาเร็ว นี่เลยเอิ้นว่าตัวดึงสติได้เร็วที่สุด อีกตัวหนึ่ง จั่งว่าเฮาต้องหาเครื่องอาศัย เป็นเครื่องอยู่ เป็นเครื่องกระตุ้นเตือนเจ้าของเอง ส่วนผู้ใดสิเว้าเรื่องว่าเห็นนั่นเห็นนี่นั่นนั่น อย่าไปสนใจ เห็นแล้วไปเกิดใหม่ จั่งสิไปสะออนอีหยังกับเห็นแล้วไปเกิดใหม่ รู้แล้วไปเกิดใหม่ เห็นแล้วไปเกิดใหม่ เซา บ่ต้องไปสนใจ ถ้ารู้แล้วบ่เกิดเด้ เห็นแล้วบ่เกิด ใครอยู่ เพราะว่ามันบ่คิด มันบ่ปรุงบ่แต่ง จักรวาลนี่เชื่อมต่อกันเดียวเด้อพวกเจ้า มันเป็นตาติดคือหยัง มันงามคือหยังนี่เด้ อันแนวจั่งซั้น เป็นวิมานแก้วประกายผึกระยิบระยับ โอ้ย เป็นตาอยู่คือหยังนี่ นั่นแหละมันล่อให้ไปเกิดไปตายอย่างจักว่าล่ะ ฉะนั้นพยายามอยู่กับลมหายใจให้มาก ลมหายใจบ่มีรูปร่างตัวตน เพิ่นก็เลยเอาลมหายใจล่ะเป็นเอก เป็นที่หนึ่งเลยเด้ ลมหายใจนี่ มันบ่มีตัวตน ถ้าเฮาอยู่เนียนกับลมหายใจได้ ความรู้สึกพอใจและไม่พอใจมันก็บ่เกิด มันก็ดับซั่นตั๊ว แม่นบ่ล่ะ ดับหยัง ดับความกังวล ดับความอยากได้อยากเป็น เนี่ย ดับล่ะ อยู่แค่นี้ นี่แหละดับภพ ดับแบบนี้เด้อ เอา พอ